ข้อมูลประวัติหลวงปู่กลิ่นจันทรังสี พระครูโสภณศาสนกิจนามเดิมว่า กลิ่น ท่านเกิดณวันอังคารขึ้น 13 ค่ำเดือน 11 ปีฉลูสัปตศก 1227 เวลา 2 นาฬิกา 8 ทุ่มเศษ ลัคนาสถิตเตโชธาตุราศีสิงห์ตรงกับวันที่ 4 ตุลาคม พ.ศ. 2408 บิดาชื่อนายเปลี่ยนมารดาชื่อนางอิ่มจันทร์เปลี่ยนท่านเป็นพี่ชายใหญ่และมีน้องสาวอีกคนบ้านเดิมของบรรพบุรุษ อยู่ที่ตำบลบางแพรก อำเภอนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี เมื่ออายุได้ 11 ปี ท่านได้ไปศึกษาอักษรวิธีที่วัดท้ายเมือง ตำบลตลาดขวัญ จังหวัดนนทบุรี การศึกษาของท่านในครั้งนี้เป็นการศึกษาอักษรไทย ครั้นอายุได้ 17 ปี ท่านได้บรรพชาและได้ศึกษาอักษรขอมและบาลีในสำนักท่านอาจารย์อินวัดหงส์รัตนาราม จังหวัดธนบุรีอายุได้ 19 ปีโยมผู้หญิงของท่านได้ถึงแก่กรรม ท่านจึงได้ลาเพศบรรพชาแล้วกลับมาอยู่ที่บ้านเดิมของท่าน ครั้นเมื่อพ.ศ. 2426 ท่านได้ย้ายมาอยู่กับท่านอาจารย์เอี่ยมที่วัดสะพานสูง ตำบลบ้านแหลมใหญ่ อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี ในฐานะเป็นศิษย์ของท่านอาจารย์เอี่ยม พ.ศ. 2428 อายุท่านได้ 21 ปี จึงได้อุปสมบทณวันขึ้น 13 ค่ำเดือน 8 8 หลัง ปีระกาตรงกับวันที่ 24 กรกฎาคม ณ พัทธสีมาวัดสะพานสูงพระอาจารย์เป็นพระอุปัชฌายะพระอาจารย์รุ่งวัดท้องคุ้งเป็นพระกรรมวาจาจารย์พระอาจารย์น้อยวัดสันละเลข วัดสาลีโข เมื่อท่านอุปสมบทแล้วมีฉายาว่าจันทรงศรีท่านได้พำนักอยู่ที่วัดสะพานสูงตลอดมาและท่านชอบศึกษาหนักไปในทาง วิปัสสนาธุระพร้อมทั้งได้ศึกษาทางเวชศาสตร์ จากพระอาจารย์เอี่ยมซึ่งเป็นพระอุปัชฌายะของท่านเป็นจำนวนมาก จนถึงกาลเมื่อพระอาจารย์เอี่ยมได้มรณภาพไปแล้วการศึกษาเวชศาสตร์ของท่านจึงค่อยเบาบางลง บทความทั้งหมดคัดลอกจากหนังสือแจกงานพระราชทานเพลิงศพหลวงปู่กลิ่นปีพ.ศ. 2490 พ.ศ. 2438 ท่านได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสวัดสะพานสูงโดยความเห็นพร้อมกันเป็นเอกฉันท์ในทางฝ่ายประชาชนและทางคณะสงฆ์ซึ่งมีพระปรีชาเฉลิม แก้ว วัดเฉลิมพระเกียรติเป็นผู้อนุมัติเมื่อท่านได้รับตำแหน่งเจ้าอาวาสแล้วปรากฏว่าท่านเป็นผู้ทรงคุณอันมหาหลายประการคือท่านเป็นผู้มักน้อยไม่ต้องการ แสวงหาหรือสะสมในสิ่งที่ไม่จำเป็น ถือสันโดษไม่มีโลภะเจตนาพร้อมทั้งได้วางหลักการปกครองของวัดไว้เป็นระเบียบเรียบร้อย รัดกุมโดยยึดมั่นในสันติวิธีทุกประการ ท่านมีอุปนิสัยหนักไปในทางข้อวัตรปฏิบัติและปฏิสังขรณ์วัดวาอาราม ฉะนั้นนับแต่ท่านได้รับตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสวัดสะพานสูงแล้วท่านจึงเริ่มสถาปนาวัดให้เจริญขึ้นตามลำดับ อาทิเช่นจัดระเบียบกุฏิให้เข้าแถวเข้าแนวเป็นระเบียบเรียบร้อย สร้างโบสถ์วิหารศาลาการประเรียนจนวัดสะพานสูงได้เจริญขึ้นมาเป็นลำดับลำดับอีกประการหนึ่ง ท่านเป็นผู้สนใจในทางคันธธุระคือการศึกษาเป็นอย่างยิ่งท่านเป็นผู้จัดสร้างโรงเรียนประถมขึ้น เพื่อให้อนุชนได้รับการศึกษาเป็นอย่างดี แม้ในทางปริยัติท่านก็ได้จัดหาครูมาสอนและจัดการ ฐานที่ในการเรียนให้เป็นที่เรียบร้อยเช่นเดียวกัน พร้อมทั้งท่านได้จัดหาหนังสือฝ่ายปริยัติไว้มากามายยังความสะดวกแก่ผู้ศึกษาเป็นอเนกประการอันหนึ่ง ท่านเป็นผู้ชำนาญในทางเวชกรรมอีกประการหนึ่งด้วย ฉะนั้นจึงได้จัดพิมพ์ตัวยาที่ท่านเคยใช้ไว้ข้างท้ายนี้ตามสมควร ในทางอิทธิเวชซึ่งท่านได้ศึกษามาได้อำนวยผลให้แก่บรรดาศิษย์และบุคคลอื่นๆที่เจ็บป่วยมาให้เสื่อมคลายหายจากโรคนั้นๆมีมากมาย ในทางคาถาอาคมปลุกเสกเลขยันต์ย่อมเป็นที่ซาบซึ้งในอำนาจอิทธิปาฏิหาริย์แก่ปวงศิษย์ทั้งหลายเป็นอย่างดี ท่านได้เข้าร่วมในพิธีปลุกเสกแหวนมงคลเก้าและเสมารูปสมเด็จพระสังฆราชของทางราชการนี้เป็นหลายครั้งด้วยกัน นอกจากนี้ท่านยังเป็นผู้ชำนาญในทางโหราศาสตร์ด้วยอีกประการหนึ่งโดยอาศัยวิชา ความรู้และคุณธรรมของท่านดังกล่าวมาโดยย่อ ในข้างต้นนั้นท่านจึงเป็นผู้ที่เคารพและนับถือของศิษยานุศิษย์ทั้งหลายเป็นอย่างยิ่งครั้นต่อมา ในปีพ.ศ. 2447 ท่านได้รับตำแหน่งเป็นเจ้าคณะหมวดตำบลบ้านแหลมเมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายน พ.ศ. 2467 ท่านได้รับตำแหน่งแต่งตั้งเป็นพระครูโสภณศาสนกิจโพ ศ. 2479 ได้รับแต่งตั้งให้เป็นกรรมการศึกษาประจำอำเภอปากเกร็ดโพ ศ. 2482 ได้รับแต่งตั้งให้เป็นพระอุปัชฌายโพ ศ. 2487 ท่านได้รับแต่งตั้งให้เป็นคณะกรรมการสงฆ์อำเภอในตำแหน่งองค์การสาธารณปการ ครั้นย่างขึ้นพ.ศ. 2490 อายุของท่านย่างเข้า 82 ปี ท่านได้เริ่มป่วยเล็กน้อย เรียกว่าโรคชรา แต่ยังไปไหนมาไหนได้เป็นปกติครั้นต่อ มาเมื่อวันที่ 6 มกราคม พ.ศ. 2490 เวลา 4 นาฬิกาท่านได้เริ่มป่วยเป็นลมหน้ามืด มีอาการเสียดแทงขึ้นตามเส้นศูนย์ของท้องเมื่อฉันยาแล้วอาการเสียดแทงนั้นก็หายไปในระยะรุ่งขึ้นวันที่ 7 มกราคม เวลา 23 นาฬิกามีอาการไข้เกิดขึ้นเล็กน้อย ครั้นถึงเวลา 4 นาฬิกาของวันที่ 7 ท่านมีอาการกำเริบขึ้นอีกในวันที่ 8 อาการไม่ทุเลาลงมีแต่ทวีขึ้นเป็นลำดับนายแพทย์ได้ทำการฉีดยาและถวายยาให้ฉันอาการก็ทรงอยู่เป็นพักๆตามความเห็นของนายแพทย์บอกว่ากระเพาะอาหารและลำไส้หยุดทำงานครั้นถึงเวลา 19 นาฬิกาไตได้หยุดทำงานไม่สามารถถ่ายปัสสาวะได้อาการก็ทวีขึ้นอย่างรวดเร็วจนถึงเวลา 1:10 น.ของวันที่ 8 มกราคม พ.ศ. 2490 ท่านจึงได้มรณภาพลงในท่ามกลางพยาบาลที่รักษาและศิษยานุศิษย์ทั้งหลายเมื่อสิริรวมอายุได้ 82 ปีโดยประมาณพรรษาการได้ 61 พรรษาฉะนั้นการมรณภาพของท่านได้ยังความวิปโยค พุทธคุณที่เล่าสืบทอดกันมา พุทธคุณของท่านเด่นในทางเมตตามหานิยม